ขอเรียนเชิญท่านผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะได้มาร่วมพิ
กันไปด้วยนะครับ ซึ่งทาง สมาคมสภาในเรื่องของกีฬานะครับเซปักตะกร้อซึ่งจัดเป็นประจำทุกปี
งานแรกนะครับของจังหวัดอื่นๆดังนั้นเนี่ยนะครับก็คงจะว่าจะเป็น เรื่อง การตกแต่งสถานที่บ้านเรือน
รอบเมืองนะครับ แล้วก็จะมีการบรรยายเล่าเรื่องความเป็นมาของ เมืองให้รับทราบครับ
ครับสำหรับการแข่งขันเรือยาว
จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีนะครับ ตั้งแต่ปี
ใช่ไหมคะเนี่ย
ครับแหวกให้น้ำมันผ่านได้สะดวกครับ แหวกให้น้ำมันผ่านได้สะดวก
คือถ้าเกิดน้ำแห้งก็มีโอกาสที่ข้าวจะอยู่ได้จนถึงเกี่ยว
ครับ ใช่